ในวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถือเป็นวันมหามงคลอีกวันหนึ่ง ที่สาธุชนคนใจบุญ รวมตัวพร้อมกันที่วัดประชาราษฎร์บำรุง จังหวัดอุดรธานี เพื่อร่วมบุญทอดผ้าป่าสามัคคี งานบุญมหาชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ วัดประชาราษฎร์บำรุงนี้ตั้งอยู่เลขที่ สามหกหก หมู่ สาม บ้านชัยพร ตำบลโนนสูง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เป็นวัดสังกัดมหานิกาย สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด มีพระอธิการชินกรกิติธโรเป็นเจ้าอาวาส วัดนี้เป็นวัดที่อยู่ในชุมชน ซึ่งเป็นศูนย์รวมของชาวบ้านและเป็นที่พักพิงทางด้านจิตใจ ตลอดจนเป็นศูนย์รวมของชาวพุทธ ที่ชาวบ้านต่างรวมตัวพบปะ ร่วมทำบุญในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วัดแห่งนี้ถึงจะเป็นวัดที่ตั้งอยู่อำเภอเมืองก็ตาม แต่สถานที่ภายในวัดยังไม่มีสิ่งปลูกสร้างที่เป็นประโยชน์ในการประกอบพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา อย่างเช่น ศาลาพักรอในการทำพิธีฌาปนกิจหรือกิจกรรมอื่นๆภายในวัดค่ะ นางสาวภัทริยาสุริยัน ผู้อำนวยการ สำนักอำนวยการสำนักงานคดีแรงงานภาคสี่ สำนักงานอัยการสูงสุด ได้มองเห็นถึงคุณประโยชน์ในสิ่งปลูกสร้างที่เป็นประโยชน์ภายในวัด จึงได้เชิญชวนสาธุชนคนใจบุญ เพื่อน พี่น้องผู้มีจิตศรัทธา ร่วมกันทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อนำเงินที่ได้มาสมทบทุนในการก่อสร้างศาลาอเนกประสงค์เป็นศาลาหน้าเมรุ เพื่อเป็นศาลาพักรอในการทำพิธีฌาปนกิจ เป็นศาลาพักรอคณะสงฆ์และบุคคลทั่วไปในการทำพิธีต่างๆ พร้อมด้วยนายปัญญาบูรพา อัยการพิเศษฝ่ายคดีปกครองระยองหนึ่ง สำนักงานคดีปกครองระยอง ได้เดินทางจากจังหวัดระยองพร้อมคณะ มาร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้ด้วย ซึ่งในวันนี้มีชาวบ้านในพื้นที่ และข้าราชการอัยการมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก ภายในวัดมีโรงทานที่มีผู้ใจบุญ ร่วมเป็นเจ้าภาพนำอาหารหลากหลายอย่าง มาร่วมแบ่งปันให้ชาวบ้านรับประทานกันฟรีๆ อิ่มท้องกันเลยล่ะค่ะ ซึ่งคณะอิ่มใจได้บุญ และชาวบ้านบ้านชัยพร ได้ร่วมเดินเท้าสามรอบ เพื่อแห่กองผ้าป่าสามัคคีอย่างมีความสุข โดยแต่ละคนถือพุ่มเงินผ้าป่าอย่างอิ่มบุญ ประกอบกับมีขบวนนางรำ แต่ละคนพากันส่งเสียงร้องและเต้นกลองยาวโดยไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย เมื่อเข้าสู่ศาลาการประเรียน ก็ถึงพิธีถวายพุ่มเงินผ้าป่าให้กับพระภิกษุสงฆ์ แต่ละท่านมีความสุขใจ และพิธีเป็นไปอย่างร่มเย็น ท่านปัญญาได้รับเกียรติให้เป็นตัวแทนถวายเงินผ้าป่าให้กับท่านเจ้าอาวาสในครั้งนี้ด้วยค่ะ และท่านอื่นๆ ก็ทยอยมอบเงินผ้าป่าให้พระสงฆ์ตามลำดับ การทอดผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้ ได้ยอดทำบุญเป็นจำนวนเงินรวมทั้งสิ้น หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นหนึ่งพันยี่สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ เงินเหล่านี้จะนำไปสร้างศาลาพักรอในการทำพิธีฌาปนกิจ เป็นศาลาพักรอคณะสงฆ์และบุคคลทั่วไปในการทำพิธีต่างๆ สาธุชนต่างสาธุกันอย่างอิ่มใจได้บุญกันทั่วหน้าค่ะ วันนี้อิ่มใจได้บุญ by ลุงปันขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่สำหรับการทำบุญไหว้พระและกิจกรรมดีๆในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ